Сюди вогонь та їдь!
Що ти кричиш? Та це гриб взривний.
Чуєш, тільки що з... Єбать! Це аеродром, походу.
Ничего себе взорвало, что смотри.
Так а что на одном месте все? Там же,
там же танки два стоят.
Там же черный дым валит, сейчас.
А вот это мало похоже на
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับอย่างมากมายตลอดมาพี่น้องครับพบกับผมในช่วงข่าวด่วนซึ่งปกติเราจะออกข่าวด่วนในช่วงเช้านะครับของวันพุธหรือวันพฤหัสเพื่อที่จะเชิญชวนนะครับพี่น้องไปติดตามรายละเอียดของข่าวด่วนในทุกๆวันเสาร์หลังละหมาดอิชาหรือประมาณสองทุ่มแต่วันนี้นะครับมีประเด็นที่สำคัญที่อดใจไว้ไม่ได้นะครับความจริงเรื่องนี้ผมตั้งใจที่จะนำมาเสนอหลายวันแล้วนะครับแต่พอดีกำลังค้นหาข้อมูลให้มันชัดเจนนะครับเพราะการวิเคราะห์โดยปราศจากความเป็นจริงใช้เพียงข้อเท็จจริงนั้นผมคิดว่ามันจะทำให้เกิดความสับสนนั่นก็คือเรื่องสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่ยูเครนนะครับหรือเรียกได้ง่ายๆเลยสงครามระหว่างรัสเซียนะครับกับยูเครนใช้คำว่าสงครามได้เลยความจริงเรื่องนี้มีคนถามผมมาเยอะตลอดระยะเวลานะครับเกือบสองสัปดาห์นะฮะที่สงครามนี้เริ่มก็มีคนถามมาแล้วก็อยากจะให้ผมมันนำเสนอนะครับแต่ด้วยสิ่งที่ผมคิดว่ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องตื้นมากมายเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่ประเทศใหญ่ๆอย่างรัสเซียจะก่อสงครามกับประเทศเล็กๆซึ่งยูเครนนั้นในอดีตเคยเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งอยู่ในในส่วนของสหภาพโซเวียตรัสเซียนะครับและหลังจากที่สหภาพโซเวียตรัสเซียล่มสลายนะครับล่มสลายหลังสงครามเย็นนะครับยูเครนก็แยกตัวออกมาพร้อมกับอีกหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเตอร์กิสถานเจกิสถานมากมายเลยนะครับแต่วันนี้นะครับสงครามที่เกิดเปรียบเสมือนพ่อกำลังทำร้ายลูกและทำร้ายอย่างรุนแรงพี่น้องนะครับทำร้ายอย่างรุนแรงคนก็จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อที่ผมพูดถึงว่าใครได้ ใครเสียใครก่อแล้วใครอยากให้เกิดโอ้โหเป็นหัวข้อที่ต้องจับทุกประเด็นเลยพี่น้องทีละเรื่องสี่เรื่องสี่ประเด็นนะครับเพราะเรื่องนี้มีความยาวนานมีประวัติศาสตร์นะครับมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของยูเครนนะครับก่อนที่จะมามาอยู่ที่มาอยู่ในการดูแลปกครองของสหภาพโซเวียตรัสเซียพอสหภาพโซเวียตรัสเซียล่มสลายแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้ต้องติดตามพี่น้องพี่น้องอย่าลืมนะครับวันเสาร์ วันเสาร์สองทุ่มโดยประมาณหลังละหมาดอิชาสิ่งที่เราจะได้เห็นนะครับสิ่งที่สร้างความตะลึงพรึงเพริดให้กับโลกใบนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับโลกเราใบนี้เนี่ยหยุดนิ่งกับการระบาดของโควิด สิบเก้า มากว่าสองปี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างหยุด น้ำมันตกต่ำกว่าห้าสิบทองขึ้นหุ้นตกทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งแต่อยู่ดีๆพี่น้องอยู่ดีๆทุกสิ่งทุกอย่างกลับจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยน้ำมันวันนี้ขึ้นไปประวัติศาสตร์เลยพี่น้องหนึ่งร้อยมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาร์เรลต่ออะไรครับ ต่อเหรียญต่อบาร์เรลซึ่งมหาศาลเลยในขณะที่ทองก็ไม่เคยเลยครับในประวัติศาสตร์ของการค้าขายทองในโลกใบนี้ที่ทองจะขึ้นถึง สามหมื่น กว่านะครับจาก สองหมื่นหกพัน ขึ้นมา สี่ ห้าพัน ภายในระยะเวลาเพียงสองสัปดาห์หุ้นตกระเนระนาดนะครับหุ้นตกระเนระนาดนะครับการคาดการณ์เหนือการประเมินเหนือการประเมินของประชาคมโลกประชาคมโลกประเมินนะครับวลาดิเมียร์ปูตินนี่ต่ำเกินไป นะครับประชาคมโลกประเมินสหภาพยุโรปประเมินแต่คนที่ประเมินถูกก็คือสหรัฐอเมริกา นะครับคำถามเกิดมากมายว่าทำไมนะฮะรัสเซียถึงบุกทำสงครามใหญ่เป็นสงครามเต็มรูปแบบนะครับมีการเตรียมความพร้อมกันนับเดือนแล้วเกิดประกาศสงครามเต็มรูปแบบทำไมยูเครนถึงกล้าที่จะท้าทายแล้ววันนี้นาโต้ทำอะไรอยู่ เอ็น เอ ที โอ นะครับนาโต้คือกองกำลังของนาโต้มีสามสิบกว่าประเทศโดยการนำของสหรัฐอเมริกาทำอะไรอยู่ทั้งนั้นที่ช่วงแรกนี่ยุยงส่งเสริมให้ยูเครนนั้นนะครับให้ยูเครนนั้นแข็งข้อกับรัสเซียซึ่งเคยปกครองตนเองอยู่แล้ววันนี้ยุโรปทำอะไรอยู่ไม่มีประเทศไหนแม้แต่ประเทศเดียว ที่เข้าช่วย นะครับหลายประเทศบอกฉันจะส่งอาวุธส่งอาวุธก็ส่งไปให้ยูเครนนะฮะให้ยูเครนรบให้ยูเครนตายเท่านั้นเองพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เป็นคำถามว่าทำไมทุกๆประเทศที่เคยยุยงส่งเสริมไม่ช่วยนะครับวันนี้มันเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วมีคำถามขึ้นมาอีกว่าผู้นำของยูเครนเป็นยิวจริงหรือและเกี่ยวโยงอะไรกับนะฮะลัทธิไซออนนิสต์ คำถามเกิดมากมายเลยพี่น้องและแม้แต่มีคำถามที่ว่าอัลมุสลิมเชเชนมุสลิมชาวเชเชนนั้นทำไมถึงตั้งกองกำลังนับหมื่นๆคนเพื่อที่จะไปช่วยนะครับรัสเซียรบกับยูเครนรบกับยูเครนแล้วยูเครนเนี่ยเคยมี หัวระเบิดนิวเคลียร์นะครับ มากถึง สองพัน กว่าหัวมากถึง สองพัน กว่าหัวแล้ววันนี้ทำอะไรอยู่สำหรับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนี่คือสิ่งที่ผมจะมาไขปริศนาเป็นปริศนานะครับพี่น้องเป็นปริศนาโดยเฉพาะปริศนาที่บอกว่าประชาคมโลกนั้นประเมินปูตินต่ำแล้วก็ไม่คิดว่าสงครามจะเกิดโลกยุโรปสหภาพยุโรปก็ประเมินยูปูตินต่ำแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดแต่สหรัฐอเมริกานะครับ มั่นใจเหลือเกินว่าเรื่องนี้ต้องเกิด เพราะฉะนั้นใครได้ใครเสียเริ่มเห็นแล้วนะครับพี่น้องเริ่มเห็นชัดเจนขึ้น พี่น้องครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ ก่อนมีคนถามว่าวันนี้ทุกคนมองเลยว่ารัสเซียนั้นเป็นผู้ร้าย เหมือนที่เคยมองว่านะครับญี่ปุ่นและเยอรมันเป็นผู้ร้ายในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วพอพูดถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือสงครามโลกครั้งที่สองพี่น้องทราบไหมครับไม่เคยมีเหตุการณ์ใดรุนแรง หรือไม่เคยมีสงครามใดรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นสงครามเวียดนามไม่ว่าจะเป็นสงครามเกาหลีหรือไม่ว่าจะเป็นสงครามที่ไหนก็ตามทีไม่เคยมีรุนแรงเท่าสงครามครั้งนี้หลังสงครามโลกครั้งที่สองและเหตุที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในยุโรปในแผ่นดินที่ไม่เคยมีใครคาดคิดนะครับว่าจะเกิดสงครามใหญ่อย่างนี้ และการที่ยุโรปเคยดูการอพยพของคนในคาบสมุทรอาหรับ ไม่ว่าจะเป็นคนลิเบียไม่ว่าจะเป็นคนซีเรียหรือคนอะไรก็ตามทีด้วยสายตาที่สมเพชด้วยสายตาที่ขยะแขยง วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกำลังเกิดขึ้นในยุโรปนะครับกำลังเกิดขึ้นในยุโรปคลื่นมนุษย์นะคลื่นมนุษย์ที่กำลังอพยพวันนี้ล้านกว่า แล้วคาดกันว่าจะขึ้นเป็นสี่ล้านภายในเดือนนี้ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิด วันนี้รัสเซียนะครับเกิดอะไรขึ้น รัสเซียถูกบอยคอตนะครับเป็นการบอยคอตทางเศรษฐกิจเท่านั้นเอง แต่ไม่มีการใช้กำลังหรือไม่มีการใครกล้าที่จะข่มขู่ด้วยซ้ำไปนะครับถามว่าวลาดิเมียร์ปูตินนั้นต้องการสงครามกระนั้นหรือเป็นผู้กระหายสงครามกระนั้นหรือไม่ใช่เลยพี่น้องถ้าพี่น้องวันนี้พี่น้องติดตามข่าวของโลกตะวันตก พี่น้องจะเห็นมุมเดียว แต่วันเสาร์ผมจะมาให้พี่น้องเห็นทุกมุมทุกมิตินะครับ พี่น้องครับก่อนที่จะ ก่อนที่ปูตินจะบุกฮะเข้าถล่มยูเครน ปูตินได้มีการเจรจากับผู้นำโลกตะวันตก ทุกคนทั้งไปหาทั้งไปเยี่ยมทั้งไปคุย โดยเฉพาะกับโจไบเดนมีการพูดคุยกันถึงสามครั้ง มีการพูดคุยกันถึงสามครั้ง มีการขอร้องมีการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รัสเซียเองก็ไม่ได้อยากที่จะให้เกิดสงคราม แต่ถ้าเกิดแล้วตายด้วยกันนะครับ รัสเซียจะไม่ยอมอยู่เป็นทาสนะครับให้กับโลกตะวันตกและสหรัฐอเมริกาเข้ามาข่มขู่เหมือนเพราะมันมีความสูญเสียเสียหาย พี่น้องครับย้อนกลับไปปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จากวันนี้ก็ประมาณ หกสิบ กว่าปี หลายคนยังไม่เกิดนะครับ หลายคนยังไม่เกิด ผมยังจำนะครับเรื่องนี้ได้ ความเสียหายเสียหน้านะครับ ผมจำไม่ได้ว่าประธานาธิบดีผู้นำของรัสเซียชื่อครุชชอฟหรือชื่ออะไร เป็นการเสียหน้าครั้งใหญ่หลวงนะครับที่ผู้นำของรัสเซียนั้นได้เอาขีปนาวุธนิวเคลียร์ไปตั้งที่ประเทศคิวบา แล้วก็หันหัวนิวเคลียร์นั้นมุ่งเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งนะครับจุดที่ตั้งนั้นกับประเทศสหรัฐอเมริกานั้นห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ในขณะที่นะครับหัวรบนิวเคลียร์นั้นสามารถยิงได้นับพันกิโลเมตร พี่น้องครับตอนนั้นสหรัฐอเมริกาเป็นประธานาประธานาธิบดีที่หนุ่มที่สุดอายุเพียงสามสิบกว่านะครับชื่อชื่อเคนเนดีนะครับเคนเนดีเนี่ยนะครับได้ประกาศเลยจอห์นเอฟเคนเนดีได้ยืนประกาศเลยจอห์นเอฟเคนเนดีเป็นชาวเป็นชาวไอริชแล้วขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีที่หนุ่มที่สุดนะครับอายุน้อยที่สุดหน้าตาหล่อที่สุดนะครับซึ่งมีภรรยาชื่อแจ็คกรีนแล้วตอนหลังแจ็คกรีนหลังจากที่เคนเนดีเสียชีวิตแจ็คกรีนก็ไปแต่งงานกับโอนาซิสเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกคนหนึ่งนะครับประธานาธิบดีเคนเนดีประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าให้รัสเซียนั้นให้สหภาพโซเวียตนั้นเอาอาวุธนี้ออกไปจากคิวบาภายในหนึ่งสัปดาห์ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มทั้งคิวบาทั้งรัสเซียพี่น้องครับเวลาผ่านไปเพียงสามวันนะครับครุชชอฟนะครับผู้นำของรัสเซียต้องถอนนะฮะถอนการจัดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์นั้นออกจากคิวบาซึ่งทำให้เสียหน้ามากแล้วทำให้ประธานาธิบดีนะครับจอห์นเอฟเคนเนดีได้รับการยอมรับไม่ใช่แค่ในสหรัฐอเมริกาแต่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะครับและหลังจากนั้นไม่นานจอห์นเอฟเคนเนดีก็ถูกลอบสังหารนะครับถูกลอบสังหารมีข่าวมีภาพเดี๋ยวคณะทำงานก็หาภาพมาให้ดูพี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมจะนำมานะครับคำถามเกิดแล้วใครอยู่เบื้องหลัง ใครอยู่เบื้องหลังการก่อการครั้งนี้นะครับหรือว่าจะเป็นปูตินนะฮะหรือว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่ายูเครนต้องการให้เกิดนะครับหรือว่ายุโรปต้องการให้เกิดเพื่อต้องการบอยคอตหรือมีไอ้โม่งอยู่แน่นอนครับคำตอบของผมคือข้อห้ากขคงข้อห้านี่คือคำตอบที่ถูกแล้วไอ้โม่งตัวนี้แหละครับที่ผมจะมากระชากให้พี่น้องได้เห็นนะครับค่ำคืนวันเสาร์พี่น้องอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปวันนี้ที่ผมมาเร็วเพื่อที่จะให้มาเร็วกว่าปกติปกติจะมาวันพุธวันพฤหัสวันนี้มาค่ำคืนของวันค่ำคืนวันอังคารนะครับหรือค่ำคืนวันพุธตามปฏิทินจันทรคติเพื่ออะไรครับพี่น้องเพื่อให้พี่น้องได้กดไลค์กดแชร์แล้วพี่น้องจะได้ติดตามพี่น้องจะไปติดตามข่าวของโลกตะวันตกเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในคาบสมุทรอาหรับตอนที่เกิดอาหรับสปริงในแต่ละประเทศนะครับพี่น้องชาวมุสลิมในโลกอาหรับต้องอพยพเข้าสู่ยุโรปเข้าหลายๆที่ผู้คนมองด้วยความทุเรศด้วยความสงสารก็มีสมเพชก็มีนะครับแล้วข่าวก็ออกว่าคนพวกนี้คือตัวปัญหาแต่วันนี้เกิดขึ้นในยุโรปแล้วพี่น้องครับเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ละสายตาไม่ได้เพราะผลกระทบนั้นเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าแล้วคำถามเกิดอีกเช่นเดียวกันว่า นี่จะเป็นชนวนของสงครามโลกครั้งที่สามใช่หรือไม่พี่น้องครับพี่น้องครับแล้วก็พี่น้องครับสงครามโลกครั้งที่สองเกิดที่คาบสมุทรบอลข่าน ไม่เกิดที่คาบสมุทรบอลข่านนะครับเช่นเดียวกันพื้นที่ประมาณแถวนี้ก็นะครับสามารถที่จะเกิดเป็นชนวนของสงครามโลกครั้งที่สามได้แล้วคำถามเกิดอีกแล้วรัสเซียไม่กลัวเหรอนะครับรัสเซียเนี่ยเหมือนตอนนี้เหมือนหมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้วเหรอครับเพราะถ้าสู้แล้วเนี่ยนะครับตายก็ตายด้วยกันแต่จะปล่อยให้ตัวเองหมดสภาพแล้วก็ให้ยุโรปหรืออเมริกาขึ้นมานะครับมากดมาขี่มาเหยียบมาย่ำรัสเซียคงยอมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นที่มาที่ไป นะครับที่มาที่ไปทำไมรัสเซียถึงมีข้ออ้างที่จะบุกยูเครนโดยรัสเซียอ้างว่านะครับยูเครนนั้นได้ข่มเหงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวรัสเซียในสองเมืองนะครับในสองเมืองซึ่งอยู่ในยูเครนจากคนสี่สิบล้านมีคนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นคนรัสเซียพูดภาษารัสเซียนี่คือข้ออ้างต่างๆนะครับและข้ออ้างต่างๆเหล่านี้เป็นความจริงหรือไม่แล้วอยากจะสรุปในเบื้องต้นวันนี้ว่า วันนี้มีผู้ได้ครับเสียเยอะ คนก่อเยอะแต่คนอยู่เบื้องหลังแล้วคนที่ได้นะครับวันนี้ชัดเจนแล้วว่าผู้นำของยูเครนเชื้อสายพ่อยิวแม่ยิวนะครับแล้ววันนี้มีการติดต่อประสานงานกับไซออนิสต์วันนี้ไซออนิสต์ได้ไปตั้งโรงพยาบาลสนามวันนี้อิสราเอลตั้งโรงพยาบาลสนามที่ยูเครนสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วเปิดเผยขึ้นมานะครับเปิดเผยขึ้นมายูเครนผู้นำอายุสี่สิบกว่าปูตินผู้นำอายุเกือบเจ็ดสิบนี่คือสงครามระหว่างรุ่นจริงๆเลยนะครับพี่น้องจะได้เห็นแล้วและเมื่อหนึ่งพี่พี่น้องได้เห็นว่าใครอยู่เบื้องหลังใครได้ใครเสียแล้วพี่น้องจะร้องว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้เองนะครับแน่นอนครับวันนี้คนที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปคือรัสเซียและเยอรมันวันนั้นเยอรมันถูกจัดการไปแล้ววันนี้ถึงคิวแล้วที่รัสเซียจะต้องนะฮะจะต้องถูกแต่ไม่ใช่ง่ายเพราะครั้งนี้ไม่ใช่สงครามตัวแทนไม่ใช่สงครามการทดลองอาวุธนะครับเวลาสงครามเกิดที่ประเทศต่างๆพี่น้องจะเห็นได้นะครับระหว่างอาร์เจนตินากับอังกฤษที่เกาะฟอกแลนด์ก็ดีที่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ดีนะครับเกาหลีที่เวียดนามเนี่ย บี ห้าสิบสอง ประกาศศักดาของ บี ห้าสิบสอง เห็นไหมครับทุกสงครามจะมีการเอาอาวุธใหม่ๆขึ้นมาเพื่อโชว์ศักยภาพแล้วก็หลังจากสงครามสิ้นสุดนะฮะศักยภาพของอาวุธนั้นก็จะถูกโฆษณาแล้วขายให้กับประเทศที่ต้องการป้องกันตัวเองแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งนี้ไม่ใช่สงครามตัวแทนเพราะตัวจริงนะครับก็คือรัสเซียแต่คู่ต่อสู้จะจริงหรือไม่ใช่หรือจริงหรือไม่จริงเราค่อยมาติดตามกันพี่น้องอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เชิญชวนพี่น้องสงสัยตรงไหนมีประเด็นคำถามตรงไหนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาแสดงกันเข้ามาเลยครับพี่น้องพี่น้องอย่ามองข้ามนะครับเรื่องนี้ผลกระทบวันนี้ราคาน้ำมันในประเทศไทยเราในประเทศไทยไทยเราที่ผมเติมแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าจากยี่สิบกว่าบาทวันนี้เกือบสี่สิบบาทวันนี้เกือบสี่สิบบาททองอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ระยะยาววันนี้ สามหมื่น กว่าในขณะที่กำลังคุยกันเนี่ยครับพี่น้องวันนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับกับอีก สองถึงสามร้อย ไปแล้วนะครับขึ้นมาแล้วเป็น สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนน้ำมันในตลาดโลกไม่ต้องพูดถึงครับเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับดอล ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหุ้นตกละเนระนาดโควิดลืมกันไปแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องจะไม่สนใจเรื่องนี้ไม่ได้และพี่น้องจะไปติดตามข่าวนะครับของตะวันตกแต่เพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องฟังทุกซอกทุกมุมทุกด้านแล้วมาร่วมกันวิเคราะห์นะครับอย่าลืมนะครับสองทุ่มโดยประมาณหลังละหมาดอิชานะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้เราจะมาวิเคราะห์เราจะมาเจาะลึกเราจะมากระชากหน้ากากตัวบงการอยู่ข้างหลังใครได้ใครเสียใครเป็นคนก่อแล้วใครต้องการให้สงครามนี้เกิดนี่แหละครับคือหัวข้อที่จะต้องติดตามพี่น้องได้เห็นภาพความเลวร้ายของสงครามในยุโรปแล้วนะครับวันนี้ตายกันละเนระนาดนี่เพิ่งเริ่ม และสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะนั้นพี่น้องจะได้รับรู้ก่อนที่จะนับศพทหารก่อนที่จะเห็นความวิบัติของโลกใบนี้พี่น้องเตรียมตัวไว้แล้วยังนะครับที่จะหายานอวกาศเพื่อจะไปอยู่โลกอื่นถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะครับถ้าพี่น้องติดต่อธรรมกายได้ติดต่อจานบินนะครับของธรรมชโยได้พี่น้องก็ลองติดต่อดูเราอาจจะต้องนะครับถึงยุคนั้นแล้วถ้าไม่มีใครถอยหรือถ้าไม่ยอมถอยจากกันเอาละครับพี่น้องเดี๋ยวสองทุ่มวันเสาร์เจอกันวันนี้ผมขอจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับเราพบกันสองทุ่มวันเสาร์วันนี้จากลาครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Чуєш, тільки що з... Єбать! Це аеродром, походу.
Ничего себе взорвало что. Смотри.
Так а что на одном месте все? Там же
Там же танки два стоят.
Там же черный дым
Тише, тише, сиди.
А вот это мало похоже на